FC ดูนะครับ ไม่ได้ขังน้องไว้เขานะครับ ไม่ได้ขังน้องนะเขานะครับ อ่ะชูก้าไปมองอะไรน่ะ นี่ ทางนี้ก็มีนี่ทางออกอยู่ทางนี้เต็มเลยนี่ ฮะไปทำเป็นมองอะไรตรงนั้น ปากแปร นี่ทางออกอยู่นี่ก็มีเลย ไปแอบมองอะไรทางนู้น ฮะจะส่องใครอ้าวชีต้าหายไปไหนแล้ว FC มาดูนะฮะว่าชีต้าเขาจะหลงกลผมไหมฮะ หลงกลไหมหลงชีต้า ชีต้ามากินเนี่ย ชูก้า อันนี้เข้ามานี่ ลงมาลงมา ลงมา นี่มา ชูก้ามานี่เลย ชูก้ามา ลงมาสิ ลงมาชูก้าทุกตัวมองที่ผมไปหมดเลย มาจ้องมามาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ กิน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  กิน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  ชูก้าบอกไม่เอาแล้วต้องเล่นน้ำเว้ย ได้กินไหมมากินมากิน มามามา มามามา ปึ๊บ กิน กินสิ กินสิจะได้ให้อาบน้ำไงกิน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  ค่อยๆลงมาค่อยๆลงมานะ กิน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  เดี๋ยวล้างตัวให้เดี๋ยวล้างตัวให้ กิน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  เป็นไงสบายตัวไหม สบายตัวไหม กิน กิน โอ้สบายตัวนวดให้นวดให้ นวดให้แล้วนี่ เดี๋ยวผมว่าน่าจะโอเคแล้วน้องเขาเริ่มชินแล้ว นวดตัวให้อ่ะกิน ค่อยๆค่อยๆลงมาค่อยๆลงมานี่ นี่นะนี่ เดี๋ยวนวดให้สปาสปาสปาได้กินขนมด้วย นวดให้นวดให้ อึ๊บ นวดให้นวดให้ นวดให้นะ ล้างตัวล้างตัว ตัวล้างตัว ตัวนวดให้นวดให้ ตรงนี้ก็เป็นคลองที่ผ่านตรงกลางของนาผมนะ FC ก็ จะ น้ำก็ใสอยู่ ฮะได้ยินเสียงหมาอื่นไม่ได้เลย ไป ชีต้าบอกสบายตัวแล้ว ชูก้ามาชูก้า ชูก้า เย็นนะ FC สบาย น้ำมาจากคลองใสๆน้ำมาจากอ่างชลประทานนะฮะ ใสๆเลยแหละเห็นเนี่ย เห็นข้างล่างไหมครับเนี่ย FC น้ำใส แต่ว่าไม่มีปลาผมว่าเพราะว่ามันเป็นน้ำที่มาใหม่ๆนะฮะ น้ำที่มาใหม่ๆแล้วก็ เขาก็ไหลมาแล้วก็ไหลไปไม่มีการเก็บกักปลาในช่วงนี้ นี่ มาปลาไปมา ตอนนี้ตาปากแปรแล้วเร็ว ปลาแปรมา มาสิอย่ามองเฉยๆนี่ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเร็ว จริง เร็ว ปากแปร เร็ว มา ของจริงไม่ติงนัง สงสัยรู้ว่าจะโดนจับอาบน้ำนะฮะ ปากแปรนี่ เร็ว แฮ่ชูก้าก็ไม่สนใจเลย ไม่เอาละฉันไม่โดนหลอกแล้ว มา เร็วสิ เร็ว ไม่อะถ้ากินแล้วฉันต้องโดนอาบน้ำแล้วฉันไม่กินหรอก เร็วเร็วเร็วมามามา อย่ามองสิอย่ามองอย่างเดียวมามามา เฮ้ยเมินปกติไม่เมินนะเนี่ย มาเร็วมาเร็ว ดำไปกับสี พื้นเลย FC ดำไปกับที่ เขาเผาเลยอ่ะ ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีกมา มามามา อร่อยไหม เหนื่อยแล้วก็กิน เร็ว มีของแซ่บวันนี้สองแซ่บวันนี้โอ้นั่งเลยนะเนี่ย นั่งเลย FC เห็นไหมครับ ชีต้ามานี่แล้วชีต้าไม่กินเหรอ เป็นซี่โครงนะนานๆกินทีนะ ไม่ได้ให้กินบ่อยนะ นั่งลง เอาไปเคี้ยวกัน มันจะอ่อนนะ FC อันนี้เป็น เขาเรียกว่า ซี่โครง เอาซี่โครงลูกวัว เขาบอกว่า เป็นเพียงขนมขบเคี้ยวเพื่อให้เป็นรางวัลสำหรับสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะฮะ ก็2 วันทานทีนะครับ ตอนที่เล่นกับน้องเขาไปวิ่งไปอะไรเงี้ย ซี่โครงวัวนะ FC มันก็จะเป็นประมาณ แบบนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นซี่โครงของลูกวัว อันนี้ที่ FC ส่งมาให้นะ ก็จะเป็นกระดูกที่แบบกระดูกอ่อนๆนะฮะ สำหรับ2 วันทาน1 ครั้งก็ได้นะฮะ เป็นของรางวัลให้น้องๆเขา แล้วก็มีสาหร่ายแซลมอนสกิน หนังปลาแซลมอน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ อันนี้นะคะเป็นวิดีโอที่คุณยายนะคะ หรือว่าแม่ของเมย์เองนะคะ ถ่ายมาให้ดูนะ บอกว่าไปซื้อเสื้อผ้านะคะ ให้น้องแฝดมาด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ทางห้างเนี่ยเขาก็จะเอาเสื้อผ้าหน้าร้อนนะคะมาลดราคานะคะ บางตัวก็ลดถึง 70% เลยเหมือนกันนะคะ แม่ก็เลยไปดูให้ร้านแฝดนะคะ แล้วก็บอกว่า กำลังจะทยอยส่งมาให้นะคะ จริงๆเนี่ยมีล็อตหนึ่งนะคะที่กำลังจะส่งมาเหมือนกัน จะเป็นเสื้อผ้าที่ทั้งของใหม่แล้วก็ของหลานของเมย์นะคะ ที่อยู่ที่ฟินแลนด์ด้วยนะ พอดีเมย์มีหลานน้อยนะคะ อายุก็เกือบใกล้ๆขวบหนึ่งแล้วแหละ แล้วมันจะมีเสื้อผ้าที่เขาใส่ไม่ได้แล้วนะคะ ทางน้องสาวเมย์เนี่ยเขาก็เลย เอามาให้ด้วยนะ แม่ก็เลยไปซื้อเพิ่มมาอีกนะคะ แล้วก็เลยบอกเมย์ว่าเสื้อผ้าไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ มันน่าจะเยอะแล้วอะไรเงี้ย ให้เก็บเงินไปซื้ออย่างอื่นแทนค่ะ ก็ขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ ช่วยประหยัดเงินแม่ในเรื่องเสื้อผ้าได้เยอะเลย <laughs>
มาอัปเดตห้องน้ำกันนะครับ วันนี้คุณแม่ก็มาดูงานด้วย นี่ฮะเสร็จแล้ว วันนี้ก็น่าจะเสร็จถ้ามี ตัวยึดราง นะฮะ พี่ทุยก็กำลังเตรียม เก็บฝ้าให้เรียบร้อย เนี่ยฮะ พื้นยาแนวเรียบร้อย แล้วก็ผนังก็เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ อันนี้ประตูจะเป็นแบบนี้นะฮะ FC จะเป็นแบบรางเลื่อนแบบนี้ อันนี้ก็พื้น อ๋อเมื่อวานนี้ผมไปซื้อกระเบื้องมามันขาดที่ผมหายไปประมาณเกือบ ครึ่งวันนะฮะเพราะกระเบื้องขาด เมื่อวานก็เลยไปซื้อกระเบื้องมาให้พี่ทุย แต่พอยาแนวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ เก็บฝ้านะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวไปดู หลังคาบ้านแม่อัปเดตหลังคานะครับ FC อัปเดตหลังคานะครับก็ ต่อโครงอะไรใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะวันนี้ก็จะไปซื้อ เหล็กเชิงชาย ต่อลงมาอีกนะฮะเหล็กเชิงชาย ต่อมาอีก คิดว่า มะรืนนี้น่าจะได้มุงนะฮะ มะรืนนี้ เนี่ยฮะ เหลือแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว เหลือแค่ฝั่งนี้นะฮะต่อโครงมา แล้วก็จะยึดหลังคา เมื่อเช้านี้ได้ตรงนี้นะ เมื่อเช้านี้ได้ตรงนี้ ใกล้เสร็จละ เรียบร้อย พาน้องหมามาเดินเล่น FC ก็เรียบร้อยแล้ววิ่งเล่น ชีต้าได้โดนอาบน้ำไปแล้ว ก็ค่อยๆคุ้นเคยไปนะ ปากแปรไปเรียกเพื่อนมาไป เรียกเพื่อนมา นี่พี่ชายผม เลี้ยงผมตั้งแต่เด็กนะฮะ <laughs> โชคดีพี่เฮ็ดไปเฮ็ดงานผมเหรอ อ๋อถ่าย YouTube <laughs> ป้าโชคดีพี่ชายผมนะครับเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กนะครับเป็นเพื่อนกัน เจอกันระหว่างทางพอดีเลย ชูก้าปากแป๊ะปะกลับบ้าน ไปกลับพอละ กลับแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะไม่รอแล้วนะ เรียกแล้วมาหน่อย กลับแล้วเดินทางโอ้วิ่งนำแล้ว วิ่งนำแล้ววิ่งนำแล้ว ระวังรถด้วย เด็กๆ ไม่ต้องเป็นมองเขาไม่ใช่สาวๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านแล้วเช้านี้ได้ออกกำลังกายแล้ว ประมาณ ครึ่งชั่วโมง ออกมาแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเล่นมาทักทายเพื่อนข้างนอก นาน สร้างอาณาเขตอีก เอาใครจะวิ่งถึงบ้านก่อนกัน จะให้ขนมชีต้าน่าจะมาถึงช้านะเนี่ย ไป เอา ไป มาโชว์กล้ามดากอะไรตรงนี้ ไป ไป ทักทายเพื่อนหน่อยไหม ชีต้าเป็นอะไร ไม่ต้องดมเยอะกลับเลย ชีต้า เดี๋ยวเขาก็มานะ FC ไปเดี๋ยวเพื่อนก็ออกมาทักทาย สวัสดีเพื่อนๆหน่อยเร็ว ไปกลับ แล้วนะครับเด็กๆ เนี่ย เหมือนเขาจะรู้นะฮะตอนที่ผมกลับมาเมื่อกี้เนี่ยเขาก็จะวิ่งมาดูกระรอกนะฮะ ปึ๊บ เหมือนเขารู้ว่ากระรอกอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนชูก้า เด็กๆเจออะไร ฮะ เด็กๆเจออะไร กระรอกเหรอ กระรอกอยู่ตรงไหน กระรอกหางแดงถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยฮะน้องๆเขามาดูกระรอก เขาจะมองไปบน ต้นไม้ แต่ผมอะมองไม่ค่อยเห็น เหมือนเขาแอบอยู่ มาทีไรก็เง้อคออย่างนี้แหละ สายตาพร้อมเพรียงกัน เหมือนยืน เคารพอะไรสักอย่างหนึ่ง